สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องวันนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างเนาะค่ะพี่น้องอย่างแรกก็คือนี่ค่ะพี่น้องกำลังวางลงไปค่ะคือไข่ตุ๋นหอมแดงค่ะพี่น้องไข่ตุ๋นหนูก็บ่ใส่หยังหลายค่ะใส่แต่น้ำปลาพริกไทยหอมแดงแล้วก็ต้นหอมนะคะพี่น้องผู้ใดมักชูรสก็ใส่ลงไปเนาะค่ะแล้วก็อีกเมนูหนึงก็คือแกงฟักทองใส่ไก่ค่ะพี่น้องจะเป็นไข่แกงเลี่ยงค่ะพี่น้องจะให้ใส่ไก่เนาะค่ะและอีกเมนูหนึ่งก็คือต้มจับฉ่ายค่ะพี่น้องที่เฮ็ดไว้เมื่อวานที่ลงให้เบิ่งวิธีทำนะคะก็จะมีสามเมนูนะคะพี่น้องส่วนหนูจะอธิบายเรื่องไข่ตุ๋นนะคะพี่น้องไข่ตุ๋นนี่ค่ะให้เท่าต้มหนึ่งนะคะพี่น้องถ้าบ่อยากให้มันข้าวค่ะให้ตั้งน้ำให้เดือดนะคะพี่น้องเดือดจนเป็นฟองขึ้นมาสิละค่ะพี่น้องค่อยเอาไข่ใส่ลงไปแล้วก็รีไฟลงค่ะหนึ่งพ่อไฟกลางๆเพราะว่าไข่เข้าหอสนวลงามนะคะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวหนูสตุ๋นไข่ไปเรื่อยๆเราสภาพมาเฮ็ดเอ่อแกงฟักทองใส่ไก่กันต่อเลยจ้าเอาละจ้าพี่น้องเราจะมาต่อด้วยแกงฟักทองใส่ไก่ค่ะพี่น้องแกงฟักทองเป็นแกงแบบไทยๆสไตล์นู้นนะคะพี่น้องนี่ค่ะอันนี้คือน้ำพริกที่หนูโขลกไว้ก็จะมีกุ้งแห้งค่ะหอมแดงพริกไทยแล้วก็กะปินะคะเอาลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้กะปิกับกุ้งแห้งไม่กลิ่นหอมค่ะพี่น้องเติมน้ำลงไปหน่อยนึงนี่ค่ะกลิ่นหอมหวนหวนขึ้นมาปกติแกงฟักทองนะคะพี่น้องรู้สึกแกงใส่น้ำปลาร้าใส่แบบขิงข่าตะไคร้โขลกพริกหอมแดงกระเทียมสั่นค่ะแต่ว่าแม่เราบ่กินกันหน้าเขาจะบ่กินแบบปลาร้ากินแบบอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะเราก็เลยแกงแบบไทยๆค่ะแต่ว่าใส่ไก่มาลองเบิ่งค่ะนี่คือครั้งแรกอีหลีค่ะพี่น้องทุกอย่างต้องมีครั้งแรกค่ะอาหารไทยสามารถดัดแปลงได้ค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี้คือไก่เอ่อหมายถึงกระดูกไก่ค่ะพี่น้องกระดูกไก่ใส่ไปต้มน้ำเพื่อให้เป็นน้ำซุปค่ะแล้วก็เหตุผลที่หนูบ่สับนะคะพี่น้องเวลาเราสับแล้วมันจะเป็นกระดูกเป็นก้างค่ะมันจะติดคอค่ะพี่น้องเวลากินมันจะเป็นเสียนหนูก็เลยสิบ่สับใส่ต้มให้มันสุกซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าก็บ่กินอยู่แล้วค่ะเฮ็ดให้มันมีน้ำซุปความแซ่บซื่อๆค่ะใส่ไก่ลงไปค่ะพี่น้องนี่ค่ะกินกะปิกินไก่แล้วก็กินพริกไทยค่ะตีลอยขึ้นมาห้วนๆค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่ค่ะหนูเขาบอกว่ากับข้าวหนูนะคะพี่น้องทุกอย่างทุกเมนูค่ะที่เฮ็ดลงไปค่ะบ่ว่าสิเคยเฮ็ดหรือบ่เคยเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดแล้วกินได้เบิดซุอย่างค่ะพี่น้องเมนูนี้ก็คือกันค่ะหนูก็มั่นใจว่าออกมาแซ่บแน่นอนค่ะนะคะจะเติมน้ำลงไปอีกค่ะ พอไก่เริ่มสุกก็เติมน้ำลงไปค่ะพี่น้อง ส่วนส่วนผสมของหนูก็จะมีนี่ค่ะผักอีตูค่ะพี่น้องแล้วก็ เอ่อฟักทองค่ะนี่ละจ้ะเอามาเฮ็ดนะคะถ้าผู้ใดมักเผ็ดนะคะพี่น้องใส่บกพริกตำบุบลงไปค่ะก็แซ่บเนาะค่ะแต่ว่าหนูสิบ่ใส่ใส่แต่พริกไทยก็พอค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจะเข้าค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องไก่เริ่มสุกค่ะหนูก็จะใส่ฟักทองลงไปค่ะ เพราะว่าที่นี่จะกินฟักทองแบบว่าต้มจนเปื่อยเลยค่ะจนน้ำเป็นสีเหลืองอ้อยๆหน่อยๆค่ะพี่น้องก็เลยใส่ลงไปต้มเลยค่ะ นี่นะคะกินหอมหวนๆค่ะพี่น้อง อาหารไทยค่ะพี่น้องสามารถดัดแปลงได้ทุกชนิดค่ะฟักทองนี่นะคะนอกจากสามารถเฮ็ดขนมหวานและแกงบวชฟักทองนี่หนูมักหลายค่ะพี่น้องหรือเฮ็ดสังขยานะคะเอามาซุปก็แซ่บนะคะที่หนูเคยเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องแล้วก็เอามาแกงจังซี่ก็แซ่บค่ะพี่น้องเฮ็ดได้หลายอย่างนะคะแต่ว่าส่วนมากฟักทองนี่หนูสิมักเฮ็ดขนมนี่แซ่บกว่าค่ะเฮ็ดแกงบวชค่ะ ส่วนอีกเตาหนึ่งค่ะพี่น้องเตาข้างพุ่นค่ะเฮ็ดไข่ตุ๋นค่ะกำลังตุ๋นไข่ไว้ค่ะตุ๋นไข่หนูก็ตุ๋นไฟอ่อนๆเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าตุ๋นไฟแห้งน่ะหน้ามันสะพองนะคะหน้ามันสะพองแล้วมันก็สะบ่งามค่ะพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราตีไข่นะคะพี่น้องเขาจะตีจนฟูค่ะตีแค่คนให้มันเข้ากันซื่อๆค่ะพี่น้องถ้าตีจนฟูหน้ามันสิขึ้นพองเหมือนเฮาไข่เจียวนะคะพี่น้อง นี่ค่ะเมนูสิให้เบิ่งตอนแล้วค่ะพี่น้องหอมหวนๆค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวหนูขอต้มไปให้มันฟักทองสุกจะข้าวนึงก่อนค่ะ เอาละจ้าพอผักฟักทองเริ่มสุกนะคะพี่น้องหนูก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะใส่อย่างละนิดละหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่ากะปิมีความเค็มอะค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา นิดนึงค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ สำหรับคนที่บ่กินหวานค่ะพี่น้องก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะกินแบบอาหารบ้านเฮานะคะพี่น้องแต่ว่าบ้านหนูนี่สิติดหวานค่ะต้องใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะพี่น้อง ค่ะ หอมหวนหวน แล้วเราก็ชิมรสค่ะพี่น้อง อืมแซ่บอีหลีเด้ค่ะบ่ได้ตัวเด้อค่ะพี่น้อง มันจะมีความหวานของฟักทองเราใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงเมื่อกี้ค่ะแล้วก็ความหอมของกะปิค่ะพี่น้องแล้วก็กุ้งแห้งหอมแดง พริกไทย สุดยอดค่ะแซ่บ เมนูนี้ใช้ได้แซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เอาละค่ะหนูก็จะปิดท้ายด้วยผักอีตูค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่แหละค่ะความแซ่บความหอมเพิ่มขึ้นมาอีกก็อยู่ที่ใบแมงลักหรือผักอีตูบานเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปหลายๆค่ะ นี่แหละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องแกงไก่ใส่ฟักทองค่ะพี่น้องสูตรของหนูสไตล์ของหนูง่ายๆบ้านๆค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเฮามาแต่งข้าวกินกันเลยจ้า พี่น้องแล้วเราจะเมนูวันนี้ค่ะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องเมนูจืดๆเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือต้มจับฉ่ายเนาะค่ะที่หนูเฮ็ดไว้เมื่อวานนะคะพี่น้องให้ลงคลิปให้เบิ่งไปแล้วเนาะค่ะวิธีทำค่ะพี่น้องเทิงตากแดดเทิงนึ่งเทิงมาผัดมาต้มค่ะพี่น้องก็สออกมาเป็นจับฉ่ายชามนึงเนาะค่ะนี่ค่ะค้างคืนไว้คืนนึงนี่ค่ะกำลังแซ่บกำลังเป็นตะกินค่ะพี่น้อง และอันนี้ก็คือแกงฟักทองใส่ไก่ค่ะพี่น้องแกงแบบไทยๆค่ะคือไข่แกงเลี่ยงนี่นะคะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ใส่กุ้งใส่หยังค่ะใส่ไก่ ใส่ผักอีตูใส่ฟักทองเมนูนี้หนูเพิ่งเฮ็ดเป็นครั้งแรกค่ะพี่น้องแต่ว่าแซ่บปกติหนูสิตำบักพริกหอมเผือเทียมตะไคร้เนาะค่ะแต่มื้อนี้หนูใส่พริกไทยกับ เอ่อกะปิแทนน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องนี่นี่คือการดัดแปลงออกมาค่ะก็จะเป็นแกงฟักทองใส่ไก่ ขอบอกว่าเมนูนี้พี่น้องเฮ็ดกินได้ค่ะแล้วบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วกินบ่ได้หรือว่าบ่แซ่บเด้อค่ะแซ่บค่ะพี่น้องน้ำมันจะมีความหวานกลมกล่อมเลยบวกกับที่หนูใส่น้ำตาลไปนิดนึงแล้วก็ฟักทองแก่ๆค่ะพี่น้องมันก็จะละลายลงไปแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องบวกผักอีตูเข้าไปอีกค่ะ และอันนี้ก็คือไข่ตุ๋นค่ะที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะนี่ค่ะที่หนูบอกว่า ตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะพี่น้องแล้วก็ค่อยเอาไข่วางลงไปกะลีไฟอ่อนอ่อนหรือไฟกลางค่ะอย่าเร่งไฟแห้งเพราะว่าสิเฮ็ดให้น้ำมันพองนะคะพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าตีไข่แห้งค่ะอย่าตีจนฟูค่ะตีพอข้นพอเข้ากันนี่ค่ะพี่น้องหนึ่งออกมาไข่ตุ๋นก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะโรยด้วยกระเทียมเจียวแล้วพริกไทยแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินพริกไทยก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะนี่ค่ะข้าวสวยฮ้อนๆคือเก่าค่ะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยๆง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องอาหารไทยเฮานี่สามารถดัดแปลงได้ค่ะเฮ็ดให้ถูกปากคนไทยค่ะให้พี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็ได้ก็คิดออกมากินได้แซ่บคือเก่านะคะพี่น้อง เอาล่ะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะเขามาบอกนัวหัวม่วนเขามากินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆมาจ้าแซ่บๆด้วยกันค่ะ